ครับสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ power mix ตัวเล็กนะครับนะตัวไม่ใหญ่ขนาดความลึก 45 เซนนะครับและกว้าง 35 เซนนะครับเป็น power mixer ของค่าย proeuro tech นะครับนะรุ่น pmx-mc4200fx นะครับเป็นตัว 200 วัตต์คูณ 2 Channel นะครับมีพัดลมระบายความร้อนในตัวนะครับนะช่อง เอาของลำโพงนะครับจะเป็นแบบ Speakon นะครับนะตัวนี้เป็น power mixer 4 input นะครับนะแบบ mono นะครับนะในแต่ละ Channel Input นะครับจะมี EQ ให้ 3 band มี Effect มี Aux มี Pan Balance นะครับปุ่ม Mute นะครับนะปุ่ม เช็คสัญญาณนะครับ แล้วก็มีปุ่ม pad นะครับลดสัญญาณเสียง สามารถบันทึกเสียงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับนะก็ตัวนี้มีฟังก์ชัน บลูทูธนะครับ USB นะครับสำหรับเล่นแฟลชไดรฟ์ผ่าน โทรศัพท์แบบไร้สายนะครับนะมี EQ ให้ 2 band ใน Channel ของ Bluetooth USB นะครับก็คือ Low กับ High นะครับและในตัว Main Out หลักนะครับของ Power Mix นะครับมี EQ ให้ 9 band นะครับนะทั้งซ้ายขวา LR เลยนะครับนะ Effect มีให้ 99 โปรแกรม DSP นะครับสามารถรองรับขับตู้ลำโพงตั้งแต่ 15 นิ้วลงมานะครับนะได้ข้างละ 2 ใบนะครับนะไม่เกินนี้นะครับ นะตัวนี้เหมาะกับงานคาราโอเกะเล็กๆนะครับในบ้านหรือว่ากึ่ง outdoor งานพูดประชาสัมพันธ์ในศาลาวัดในห้องประชุมนะครับนะได้เอฟเฟกต์ที่ดีเสียงที่ใสชัดนะครับราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียงนครพนมสินค้านะครับรับประกัน 1 ปีเต็มเลยนะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียงหากท่านใดสนใจอยากได้ power mixer นะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับที่ให้กำลังขับสูงนะครับนะให้โทนเสียงที่ใสชัดนะครับร้องเพลงคาราโอเกะสนุกสนุกนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ pmx-mc4200fx proeuro tech นะครับ